สวัสดีครับเที่ยวแบบโก้ Channel เที่ยวแบบบ้านๆสไตล์บ้านๆนะครับช่องที่จะพาทุกท่านไปเที่ยวทุกหนทุกแห่งทุกมุม
ออกมาแล้ว
ทั่วประเทศไทย ครับตอนนี้เราก็อยู่บนเส้นทาง พหลโยธินหมายเลข 32 นะฮะ
มุ่งหน้า กลับเชียงราย
ก็เป็นถนนเส้นทางสายเอเชีย 2 นะครับที่ จะมุ่งหน้าไป นี่ฮะจากแม่ลาปลาเผานะครับไปนครสวรรค์นะครับเส้นนี้ก็ไปนครสวรรค์ ไปสุดที่ จังหวัดเชียงรายนู่นเลยนะครับตอนนี้นะฮะ นี่ฮะเราก็อยู่แถวแถว ใน จังหวัดสิงห์บุรีนะครับก็ นี่ฮะผ่านแม่ลาปลาเผามานะฮะ ก็มีร้านลาบเป็ดเนี่ยนะฮะโอ้โห ก็ร้าน อาหารริมทางเยอะแยะเลยนะฮะถนนเส้นนี้นะฮะถนนพหลโยธินนะฮะ ถนนพหลโยธินนะฮะก็เป็นถนนเส้นหลักนะครับที่ ใช้ ในการวิ่งจากกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดเชียงรายนะครับ สายเอเชีย 2 นะฮะ ก็เป็นถนน นี่ฮะ8 เลนนะฮะ สะดวกสบายนะฮะ ถนนหนทาง เยี่ยมมากนะฮะ ในบรรยากาศตอน เช้าๆนะฮะ เช้าๆเราก็ มาจาก ไปเที่ยวทะเลมานะครับ
เข้าชัยนาท
ตอนนี้เราก็จะเข้าสู่จังหวัดชัยนาทแล้วนะฮะ นี่ฮะ วันนี้รถไม่ค่อยเยอะนะฮะ
สายเอเชีย นี่ทางลัด สายเอเชีย
รถไม่เยอะนะฮะวันนี้นะครับ
นี่สาย อันนี้นครสวรรค์นะ ที่สายรถทัวร์วิ่งนะครับ ที่สายรถทัวร์วิ่งนะครับ
รถทัวร์ก็วิ่งเส้นนี้เป็นหลักนะครับ โล่งปลอดโปร่งขับสบายครับช่วงนี้นะฮะ เส้นทาง ที่เราวิ่งออกมาจากสิงห์บุรีนะฮะ นี่ฮะ
จะกินยาแก้ไอคนเดียวไอล้วง
ป้าปาก็ขับสบายๆนะครับ 80-90 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับเป้าหมายของเราก็จะอยู่ที่จังหวัดเชียงรายนะครับ ตอนนี้เราก็ มาถึงที่จังหวัดชัยนาทนะฮะ
ละลายที่
จุดพักรถ
อากาศปลอดโปร่งครับเช้านี้นะฮะ
บขส. สิงห์บุรี
ไม่มีฝนไม่มี ลมอะไรเลยนะฮะ ก็ต้องบอกว่ามีปั๊ม เยอะแยะเลยนะฮะ ปั๊มน้ำมัน ตลอดเส้นทางเลยนะฮะ ที่เราเห็นนะฮะ นี่ก็จะมีบิ๊กซีเล็กๆนะฮะ แถว เส้นทาง หลักนี้นะฮะนี่ฮะก็จะเจอปั๊มเอสโซอีกแล้วนะฮะ ก็เห็นอยู่เป็นระยะระยะนะครับ สำหรับปั๊มน้ำมันนะฮะ นี่ก็เป็นรถทัวร์นะฮะ จากกรุงเทพ ไปทางเหนือนะฮะไป เชียงรายหรือเปล่านะฮะ รถบัสนะฮะ บัสประจำทาง แล้วก็ผ่าน วัดนะฮะ วัด โพกรวมหรือเปล่านะ ก็มีสถานที่ท่องเที่ยว ให้เที่ยวเยอะอยู่นะครับแต่เรายังไม่รู้นะครับพื้นที่นะฮะ ตอนนี้ จุดหมายปลายทางของเราต้องกลับเชียงรายนะครับเราก็ไม่ได้ แวะอะไรที่ไหนมากมายนะครับนอกจาก ปั๊มน้ำมันแล้วก็แวะกินข้าวนะฮะ เราก็วิ่งมาเรื่อยๆนะครับขับสบายนะครับโชเฟอร์ก็เป็นพ่อป๋าเหมือนเดิมนะครับ ก็ขับ สบายๆนะครับมาถึง ทางแยกนะฮะ ไปอำเภออินบุรีนะฮะจังหวัดสิงห์บุรีนะครับ เนี่ยนะฮะก็ ตั้งกรวยจราจรกัน โอ้โห นี่ฮะ เลี้ยวซ้ายไปอินบุรีนะฮะ ตรงไปก็ไปจังหวัดชัยนาท แล้วก็นครสวรรค์นะครับ สัญญาณไฟ เป็นไฟกระพริบนะครับสีส้มนะครับ ระมัดระวังนะฮะ ขับเบาๆ โอเคเราไปต่อครับ ตอนนี้เราก็ มุ่งหน้าไปจังหวัดชัยนาทนะฮะ ฝั่งทางขวาก็เป็นปั๊มเอสโซอีกแล้วครับทางซ้ายก็เป็นปั๊มเชลนะฮะโอ้โหปั๊มน้ำมัน มีตลอดสองข้างทางเลยนะครับ สะดวกสบายนะครับมี ห้องน้ำนะครับ เติมน้ำมันมีห้องน้ำจุด พักรถ แวะรับประทานอาหารนี่ก็เป็นปั๊มเชลนะฮะ ปั๊มปตท.นะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ จังหวัดชัยนาทกันแล้วนะฮะ นี่ฮะเราก็อยู่บนเส้นทาง ถนน หมายเลข32นะฮะ ทางหลวงสายเอเชียนะฮะ ตากล้องครับอยู่ด้านหลังนะฮะ เราก็ โดยสารมากับ รถยนต์โตโยต้านะฮะ ไว้วางใจ ขับสบายนะฮะ ตอนนี้เราก็ มาอยู่ที่สี่แยกนะฮะ สี่แยก แยก เนี่ย ชัยนาทนะฮะ ก็เลี้ยวซ้ายนะฮะ ปกติเราต้องตรงไปนะฮะแต่ป้าป่าเลี้ยวซ้ายนะฮะ สู่ถนนหมายเลข1นะครับพหลโยธินหมายเลข1นะฮะ นี่ฮะ ที่เรา จะเข้า มายัง ตัวเมืองนะฮะตัว จังหวัดชัยนาทนะฮะ ก็เส้นทางนี้ ก็จะไปบรรจบ กันนะฮะ ไปบรรจบกันที่ ใกล้จะถึงนครสวรรค์นะฮะนะครับ
โหล ฮะ
นะฮะเราก็ผ่าน Global House นะฮะ นี่นะฮะ ศูนย์รวมอุปกรณ์ สร้างบ้านนะฮะ Global House สาขา ชัยนาทนะครับ โอเค ก็ขอขอบคุณ รถยนต์โตโยต้านะครับที่ พาเรา มายัง จังหวัด ผ่านจังหวัด ตั้งแต่อยุธยาสิงห์บุรี นะฮะมาชัยนาท ก็ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมครับไว้เจอกันใหม่ คลิปหน้าคลิปนี้เราไปก่อน สวัสดีครับ